ครับคือคณะอนุ E-Commerce อันนี้ต้องไปพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็เรามีกลไกระดับพื้นที่เนี่ยที่ออกแบบและขับเคลื่อนตอนนี้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกภาคีมากเลยนะครับคือตั้งแต่ทำมาเนี่ยทุกคนไม่ได้พูดถึงเงินเลยนะ เอางานเอาเงินนำหน้าก่อนนะครับเราจัดตั้ง AIC เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาที่อยู่ในจังหวัดนั้น นะครับก็จัดตั้งกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเฉยเลย เสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็เริ่มเดินหน้าตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนบางทีทุกคนก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แต่ผมบอกว่านั่นคือจิตใจที่เรามองเห็นอนาคตร่วมกันนะครับว่าเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบในคนรุ่นเราอย่างไร แล้วก็ไปตั้งอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างเช่น AIC เชียงใหม่ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แต่ท่านได้กรุณา มันมีสถานที่มีบุคลากรมีทุกอย่างน้ำไฟพร้อมท่านก็ให้เป็นที่ตั้งของศูนย์และศูนย์นี้บริหารโดยสี่ภาคีหลักนะครับ ไม่ใช่บอร์ดของมหาวิทยาลัยแต่ว่าบอร์ดของ AIC ก็มีพวกหอการค้าสภาอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี ท่องเที่ยวนะในภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐก็ไม่ใช่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวนะครับ เราก็มีกระทรวงเกษตรนะครับมีกระทรวงอุตสาหกรรมกลางน้ำแปรรูปกระทรวงพาณิชย์นะค้าขายส่งออก แล้วก็ ตัวมหาดไทยจังหวัดแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับเป็นต้นหรือว่าเรามี เรามีภาควิชาการก็นอกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็ยังมีแม่โจ้นะมีราชมงคลล้านนามีมีราชภัฏเชียงใหม่นะครับ และอีกหลายที่ก็ก็มารวมอยู่ในบอร์ดเนี่ยครับ คือ เรากำลังจะเอาพลังที่เป็นฐานสี่เสาหลักเนี่ย เป็นฐานของ AIC และมีผู้อำนวยการ AIC ด้วย และมีระเบียบ กระทรวงเนี่ยว่าด้วยการบริหารแล้วเราก็ตั้งกรรมการบริหาร AIC แห่งชาติ ในในระเบียบผมก็เป็นประธานนะครับเพราะเราก็ขับเคลื่อนตรงนี้ไปพร้อมกับกรรมการนโยบาย เทคโนโลยีเกษตร สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเวลาพูดไปเนี่ยผมก็จะอยู่ในกรอบในกรอบตรงนี้ห้าเรื่องนี้นะเพราะว่ามันคือกลไกฟันเฟืองซึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามันหมุนจริงๆมันเกิดโมเมนตัมแล้วนะเกิดโมเมนตัม ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า เรื่องการจะพลิกโฉมเกษตรไทยตามหัวข้อที่เราพูดคุยกันเนี่ย มันคือมันคือสิ่งที่กำลังตอบโจทย์วันนี้และอนาคตนะครับ ผมคิดว่าเรากำลัง reshape ประเทศไทยอ่ะกำลัง reshape ด้วยเกษตร และเราก็อยู่ในฐานะที่ ผมมั่นใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าสองปีมานี้เนี่ยเราเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่กระโดด จากอันดับการเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารเนี่ยจากอันดับสิบสี่ เรากระโดดมาเป็นอันดับสิบเอ็ดมีประเทศเดียวในโลกครับ ที่ทำได้สามอันดับในสองปีความจริงเมื่อปี เมื่อปีหกหนึ่งนะครับ <coughs> ตอนที่เราอยู่อันดับสิบสี่เนี่ยเรากระโดดสองอันดับมาเป็นอันดับสิบสองของโลกเนี่ย เชื่อไหมครับว่ามีเพียงสองประเทศในโลกเท่านั้นเอง คือประเทศไทยกับเม็กซิโก แต่พอมาปีหกสองคือปีที่แล้วเรากระโดดขึ้นอีกอันดับหนึ่งสองปีสามอันดับมีประเทศเดียวในโลกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมมั่นใจในประเทศและมั่นใจในคนไทยในเกษตรกรของเรานี่ขนาดว่าออมออมมือนะ เอ่อระบบการค้า
ออมมือนะคะ
<laughs> ระบบการค้าก็ไม่ค่อยจะเป็นธรรมเท่าไหร่นะผูกขาดกันมากเกินไปหน่อย ระบบพ่อค้าคนกลางบางทีก็ไปกดเกษตรกรมากไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ขนาดว่าเป็นอย่างนี้นะเกษตรกรของเราก็ยังมีฐานะยากจน แต่ว่าเราก็ขึ้นมายืนต่อหน้าของโลกได้อะ วันนี้ผมคิดว่าเราต้องมามาแบ่งปันอย่างอย่างเสมอภาคแบ่งปันอย่างเป็นธรรมนะเกษตรกรลงแรงมากเราก็ต้องให้ให้เกษตรกรได้รายได้มากขึ้นอ่ะใช่ไหม แล้วก็ทำระบบการค้าให้เสรีและเป็นธรรมเปิดกว้างกับทุกฝ่าย อย่าให้มีใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาผูกขาดนะจนกระทั่งกำหนดราคากำหนดทุกอย่างเนี่ย ซึ่งทำให้เกิดการแบ่งปันที่ไม่เป็นธรรมนะใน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 ผลประโยชน์รวมของภาคเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า E-Commerce เนี่ยครับ เป็นตัวที่ทำให้ มันมันเหมือน disruptive อะนะคือ มันจะทำให้ระบบการค้าเนี่ยมันเกิดทางลัดขึ้นอ่ะ ผมขายผมปลูกเมลอนผมก็ทำเมลอนนะฮะที่ฟาร์มผมเนี่ยผมปลูกเมลอนผมขายตรงเลยอ่ะแล้วผมก็มีอะไรผมมีไปรษณีย์ไทยนะอย่างผมไปลงทะเบียนใน ช่วยเกษตร ดอท คอม อย่างเงี้ยนะของอนุกรรมการ E-Commerce เนี่ย ผมส่งห้ากิโลสามสิบบาทเองอ่ะนะสั่งผมมาจากมาที่กรุงเทพอย่างเงี้ย ผมก็ใส่มาได้สี่ลูกถูกไหมเออผมก็ใส่มาได้สี่ลูก เออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ผมไม่ต้องไปพึ่งตลาดพ่อค้าคนกลางต้องมารับซื้อเราแล้วบอกเฮ้ยอันนี้เอาไปกิโลละยี่สิบบาทนะผมว่าไม่ได้หรอกผมต้องได้ห้าสิบบาทไม่ต้องผมเจ๊งอ่ะนะ <coughs> อย่างเงี้ยคือ ผมว่า E-Commerce เนี่ยมันทำให้ ทำให้โลกเปลี่ยนไปและอันเนี้ยมันเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น disruptive ครับการเปลี่ยนแปลง โควิดอย่างเงี้ย ปรากฏว่าตอนนั้นเราล็อกดาวน์นะร้านอาหารปิดหมดเลยไปนั่งอะไรก็ไม่ได้ ปรากฏ food delivery เนี่ยขยายตัวเร็วมากเลย พวก Grab พวก Get พวก Panda Food อะไรพวกนี้นะครับเติบโตเร็วมากเลย เพราะอะไรเพราะว่า คนไม่ต้องการออกมาเสี่ยง ในการที่จะกลัวติดเชื้อและรัฐเองก็ ต้องล็อกดาวน์เกรงว่าจะมีการแพร่ระบาด เพราะฉะนั้นระบบเรื่องของ Food Delivery มันก็เกิดขึ้น แล้วมันตามมาด้วยอะไร e-payment แล้วมันก็ตามมาด้วยส่งก่อนจ่ายทีหลัง <laughs> เออเอ๊ะสิ่งผมก็มองจุดนี้ว่าเอออันเนี้ยมันมันระบบมัน disrupt เองอะนะที่ทำให้เป็นโอกาสที่ เกษตรกรจะลืมตาอ้าปากได้นะแล้วก็มีเครื่องมือ แล้วไลฟ์สไตล์คนก็เปลี่ยนแปลงอันนี้มันก็ตอบโจทย์นะครับเราก็รีบทำไงเราก็ต้องรีบจำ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 เพื่อคว้าโอกาสให้เร็วที่โอกาสมันมาแล้วอ่ะนะ แล้วผมก็เป็นคนที่มองโอกาสในทุกปัญหานะ ผมไม่ค่อยชอบมอง คือมีปัญหาในทุกโอกาสอย่างเงี้ยประเทศมันก็เดินไม่ค่อยได้ นะทุกประเทศมีปัญหาหมดนะครับ แต่ว่าแต่ว่า เขาเขาสอนมาผมก็เรียนรู้มาเพราะอายุมากแล้วเนี่ยคือถ้าเราจะสร้างบ้านเนี่ย แล้วมีที่อยู่แปลงหนึ่ง และที่นั้นเนี่ยมันมีอยู่ร้อยวา ซึ่งเป็นที่ที่แข็ง และมีอีกสามร้อยวาซึ่งเป็นที่ที่อ่อน เราจะเลือกที่จะสร้างบ้านตรงไหนครับมันก็ต้องสร้างบนที่แข็งก่อนใช่ไหม แต่ที่ผ่านมาคนที่มองปัญหาในทุกโอกาสคือ คือจะจะดูตรงปัญหาก่อนอ่ะ คิดวิธีทางทุกอย่างทำไงจะปลูกบ้านในที่ที่เป็นเลนอะไรเงี้ย แล้วเราต้องเลือกเลือกว่าเอาละวันนี้ประเทศไม่ว่าจะมีปัญหามากมายอะไรก็ตามเนี่ย แต่อะไรคือจุดที่แข็งที่สุดมันก็คือเรื่องเกษตรอาหารเนี่ยแข็งที่สุดและท่องเที่ยวแต่วันนี้ท่องเที่ยวยังขยับไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าโควิดใช่ไหมครับมันก็มีเกษตรอาหารเท่านั้นแหละ ผมก็บอกว่าเอ้านั่นเรามาลุยตรงนี้เถอะนะไอ้เรื่องเรื่องอื่นๆเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันทั่วโลกอ่ะนะแต่วันนี้ขอยืนตรงนี้เดินหน้าตรงนี้ อัปเกรดตรงนี้กันให้เต็มที่นะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะท่านนะคะ เราจะนะคะ เราจะมองโอกาสในทุกปัญหา ไม่ใช่เห็นปัญหาในทุกโอกาสนะคะ เราจะไม่ได้ว่ามองที่ปัญหาก่อน แต่ให้ดูว่าอะไรคือจุดที่แข็งที่สุด แล้วก็ให้เห็นโอกาสในปัญหานั้น ว้าว สุดยอดเลยค่ะ นี่ท่านเมื่อกี้นะคะ ถ้าอลงกรณ์พูดถึงเชียงใหม่นะคะ นี่นะคะ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์นะคะ ก็แม่โจ้ค่ะ แม่โจ้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์นะคะ แล้วก็มีท่านนะคะ
มันก็ไปคุยกันเรื่องเรื่องเรื่อง ปลาบึกทูน่าแค่ฟังชื่อคนก็อยากรู้แล้ว
ใช
ใช่ไหมอาจารย์
่ค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวโคลนด้วยค่ะ นี่
ครับ น่าสนใจมาก
สุดยอดค่ะ แล้วก็คนนี้นะ
มีท่านดรดวงพรท่านหนึ่งด้วยใช่ไหม นี่นี่นี่พูดถึงท่านมาเลย
ใช่ค่ะผู้ช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงพรค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ